อิงฟ้าวราหะ ปลื้มที่จะได้ร่วมงานแจ็คสันหวัง รับเป็นแฟนคลับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โดนดราม่ารายวันไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งล่าสุดอิงฟ้าได้โพสต์สตอรี่ ไอ จี ว่าจะได้ร่วมงานกับซุปตาระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง งานนี้ก็ไม่วายโดนดราม่าแฟนคลับของแจ็คสันหวัง บางกลุ่มไม่พอใจ ซึ่งล่าสุดสาวอิงฟ้าก็ได้มาตอบเรื่องนี้ ซึ่งเธอได้ตอบว่าดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับดาราระดับโลก จริงๆเราก็เป็นแฟนคลับของเขาคนหนึ่งเหมือนกัน เราเข้าใจได้ว่าเรื่องของดราม่าที่ตามมา ตัวเองก็เคยเจอแฟนคลับหวง ไม่ได้จะตอบได้อะไร ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นี้ ว่าเราจะได้ไปร่วมงานกันแบบไหน อาจจะเป็นแบบ Meet and Greet หรือจะเป็นแบบร่วมคอนเสิร์ต หรืออะไรก็ตาม ก็อยากให้ติดตามชมกัน ซึ่งทุกคนถามว่าแต้มบุญหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ซึ่งสาวอิงฟ้าก็ได้ตอบว่าหมดไหมล่ะ เพราะว่ามันที่สุดแล้ว ต่อให้ไม่ได้ร่วมงาน แต่ได้เจอก็ดีที่สุดแล้ว ด้อมเราก็ติดตามเราเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเองก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกัน ดีใจที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลก ถามว่าเตรียมตัวยังไง คือทางหนูเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียด อย่างน้อยก็ฝึกภาษาไว้บ้าง เวลาเจอจะได้ทักทายได้ เตรียมตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นดีกว่า เพราะว่าเจอเขาน่าจะตื่นเต้นมากๆ ดราม่าที่เข้ามาถ้าเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่น้อยค่ะ ยอมรับว่าตอนแรกที่เราเจอคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างที่จะมันเกินเลยไปบ้าง เราก็มีน้อยนิดนึง เราก็ไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ปล่อยผ่านไป อยากบอกว่าให้อิงฟ้าได้พักบ้าง ไม่ใช่รายวัน บางทีเป็นรายชั่วโมงเลย บางทีโฟกัสไม่ถูกเลยว่าจะต้องโฟกัสที่อะไรก่อนดี ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้ว ทำได้แค่ปล่อยผ่าน เราก็โฟกัสคนที่รักเรา ครอบครัว งาน ตัวเราก็พอใจแล้ว ซึ่งเราก็ชาร์จแบตของตัวเราเอง หาของอร่อยอร่อยทาน หาหนังที่เราชอบดู และก็มีแฟนคลับที่คอยปกป้องเราด้วย ไม่ว่าเราจะเจอดราม่าอะไรก็ตาม ซึ่งเอาเป็นว่าสำหรับใครๆที่อยากดูสาวอิงฟ้าที่จะได้ร่วมงานอะไรกับแจ็คสันหวังก็ต้องรอติดตามดูกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ส่วนเรื่องของดราม่าอิงฟ้าก็บอกว่าเข้าใจ เพราะว่าตนเองก็เคยเจออารมณ์นี้ที่แฟนคลับหวงนั่นเอง